ไปพวกแกใครฆ่าเขา ไหนไหนทุกคนเราบอกข่าวมาดิ ความลับเลย
เดี๋ยวพูด
คนแรกบอกมา เออตอนนั้น ผมไปอยู่ทุกที่ ตอนนั้นผมเดินไปแค่นี้แหละผมแค่เดินไปไม่ได้ทำ อ้าวคนต่อมาไอทีวีแมน คือตอนนั้นผม ผมเห็น Skibidi Toilet คือในห้อง Skibidi กับไททันสปีกเกอร์แมนทำอะไรกันบางอย่างไม่รู้ ผมนี่คือภาพที่ผมเห็น ผมได้ถ่ายวีดีโอจากทีวี ตู้ทำอะไร ตู้แค่เดินก็ไปเห็นศพเลยมันไม่จริงไอ้ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว คนต่อมา คือว่าตอนนั้นผมไปที่หลังเขาตอนนั้นผมกำลังเดินไปอยู่ นี่คือ ไม่ไออันนี้คือต้นไม้แบบใหม่นะครับ นั่นแหละสิ่งที่ผมจะไปตรงนั้นแหละ ตอนนั้นมันมีก๋วยเตี๋ยว มีภารกิจตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวบอกว่ามีภารกิจพอเลยขึ้นไปทำบนเขา เอา คนสุดท้าย อีลาสปีเกอร์พอดีเอ๊ะเอ๊ะ คือตอนนั้น ผม ไปเข้าห้องน้ำ เนี่ยครับผมเข้าห้องน้ำอยู่นะครับเนี่ยคือห้องน้ำอยู่แต่ไปเข้าตอน จริงครับผมไปเข้าห้องน้ำ แล้วสรุปใครทำกันแล้วฮะ Skibidi Toilet ทำเลยทีวีสปีกเกอร์ร้านแล้วทำเลยไม่ใช่ทีวี Skibidi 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 Toilet
หยุดเถียงกันแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าเถียงมาบุเอ้ยไม่ใช่ ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนทำ ดูในจอทีวีได้เฮ้ยไม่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 ได้ อืม นั่นก็คือ ทีวีบอมบอมบอลยัดเยียด นะ ฉันว่าแล้ว Skibidi นายต้องทำแน่ๆฉันไม่ได้ทำของจริง มันโกหก เดี๋ยวทำไมถึงมันต้องบอกว่าเป็น Skibidi Toilet เฮ้ยไม่มี เออ ก็ใช่นั่นแหละ Skibidi Toilet เป็นคนทำ และสังหารมันเลยอ๋อ โอ้